หนึ่งครับหนึ่งครับ
กับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรแก่งคอยได้นำข้าราชการตำรวจ ส่วนราชการภาคเอกชน
เยี่ยมเยียน และเพื่อร่วมแรงร่วมใจกันรณรงค์ เพื่อเตรียมสำหรับบริการพ่อแม่พี่น้องประชาชนในวันเทศกาลปีใหม่ซึ่งขณะ
ถ่ายรูปหน่อยครับ
<laughs>